สวัสดีค่ะ คลิปนี้สิพามาเบิ่งคอกหมูหน่อยค่ะ มาอัปเดตคอกหมูค่ะ นี่เป็นคอกหมูของแม่น้องบุ๊กเองนะคะ คอกหมูก็สิเฮ็ดง่ายๆเลยเด้อค่ะพี่น้อง ก็สิมีไม้ไผ่เด้อค่ะ ปีกไม้ค่ะที่บ่ได้ใช้แล้วนะคะ และสังกะสีนี่ก็จะไปเอานำผู้ที่เพิ่นเก็บของเก่านะคะ ไปซื้อต่อจากเพิ่นมาค่ะ คอกนี่ค่ะ ได้สังกะสีมาในราคา200 บาทค่ะ นี่ค่ะ ส่วนคอกกลางนี่ ประมาณ300 กว่าบาทค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะ อีกคอกหนึ่งนี่ค่ะ ได้มาราคา75 บาทค่ะ สังกะสีเก่า ไม้ก็สิเอาจากป่าอยู่นาเด้อค่ะ ประหยัดต้นทุนค่ะ ได้ซื้อแหน่แต่ตะปูเด้อค่ะ ตะปูก็เบิดบ่ทันพอร้อยดอกพี่น้อง ตะข่ายนี่ก็อันเก่าเด้อค่ะ ซื้อมาอ้อมไก่ค่ะ เหลือจากไก่ก็เอามาเฮ็ดคอกหมูค่ะ คอกนี่ก็จะยังว่างอยู่ค่ะ รอลูกหมูมาค่ะ คอกนี้ก็จะมีสองหนุ่มค่ะ กำลังอ้วนค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ คอกหมู คอกน้อยๆ คอกหมูหัดเลี้ยงใหม่ค่ะ เอาไม้ที่เฮามีนั่นเด้อค่ะพี่น้องมาเฮ็ดจั่งประหยัดต้นทุน บ่ได้ลงทุนหลายค่ะ ค่ะพี่น้อง การเฮ็ดคอกหมูนี่ก็บ่ได้ลงทุนหลายเด้อค่ะ เอาไม้ที่เฮามีนั่นล่ะค่ะ ส่วนหลายสิเน้นเป็นไม้ไผ่เด้อค่ะ มาเฮ็ดคอกหมู เพื่อประหยัดต้นทุนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อค่ะพี่น้อง ฝากพี่น้องกดติดตามแหน่เด้อ พอให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปเด้อค่ะ ฝากช่องมลฤดี Channal นำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ